ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรูปแบบการมาของมิจฉาชีพแบบใหม่ใหม่ล่าสุด ขอบอกเพิ่งเจอได้ ถ้าเจอกับการที่กำลังเริ่มต้นเข้ามานี่ประมาณ 4-5 วันละ ที่ปุ๋ยเจอนะ คือเป็นอย่างนี้ค่ะ วันแรกเลยมันจะมีแบบบวกไลน์เราเข้ามา เราก็ไม่รู้เนาะว่า เอ๊ะ เราไปทักเขาส่งสติกเกอร์ไปหรือว่าอะไรยังไง คนนี้คือใคร เราก็ไม่ได้ดูแล้วพอดีมันเด้งขึ้นมา แล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยเราเป็นคนทัก เราก็งง เอ๊ะ เราเป็นคนทักไปเหรอ แต่เราไปจิ้มดูหน้าโปรไฟล์แล้วเราไม่คุ้นน่ะ คือแบบว่ามันเหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่าง คือรูปโปรไฟล์เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่คน มันเหมือนมันเป็นคนสวยมาก แล้วแบบเฮ้ยเรามีเพื่อนลูกค้าของเราคนแบบใช้โปรไฟล์ที่สวยๆแบบนี้มีด้วยเหรอ แล้วก็เฉยๆ โอเคนะ มันก็เฉยๆอยู่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าปกติก็จะล็อกการที่เข้ามา แต่เผอิญเปลี่ยนโทรศัพท์เนาะ แล้วทีนี้เขาทักมาค่ะ เขาบอกว่าพี่ยังขายสินค้าอยู่ไหม เราก็อ๋อขายค่ะ เราก็พิมพ์ไปเพราะว่าเนื่องด้วยเรากำลังประชุมอยู่ เราก็พิมพ์ไปสั้นๆบอกขายค่ะ สนใจตัวไหนคะอะไรเงี้ย แล้วสักครู่หนึ่งเขาก็แบบสนใจสินค้าอยากสั่งสินค้าค่ะ เราก็เอ๊ะสงสัยเป็นลูกค้าเราเขาถึงถาม แล้วทีนี้เราก็ว่าอยากได้ตัวไหน เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะเขาจะเอาตัวไหนเนี่ยเราขายหลายอย่างเนาะ เออเขาแคปหน้าจอมาค่ะคุณ เป็นสินค้าเครื่องสำอางของเรา มีน้ำหอม มีแป้ง มีลูกกลิ้ง เป็นเซตนี้ค่ะ แล้วบอกอยากได้ตัวนี้ค่ะพี่ เราก็เลยตอบไปเดี๋ยวนั้นแหละ เราก็ตอบไปบอกว่า อ๋อ ตัวนี้เหรอ ราคา เขาบอกให้รวมราคาไว้ แล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีไว้ เดี๋ยวเลิกงานเขาจะโอนตังให้ เราก็ส่งราคาไป600 บาทอะไรเงี้ยเขาบอกรวมค่าส่งแล้วเหรอคะอะไรประมาณเหมือนขายง่ายซื้อง่ายจังเลย บวกค่าส่งหรือยังอะไรเงี้ยเราก็เออลืมบวกค่าส่งแล้วก็บวกไป40 บาทอะไรเงี้ยเอาบวกไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเขาเลิกงานเขาจะมาโอนตังให้ปรากฏว่าก็เงียบหายไปเลย3 วัน มันเหมือนกับคนคุยกันน่ะ คือทิ้งช่วงในการตอบแชทอ่ะ จริง แล้วฉันทำไมมีความรู้สึกแบบ คนนี้มันใช่คนหรือเปล่า เอองงฉันมันมีเซนส์บางอย่าง แล้วเขาก็หายไปเลยเงียบไปเลยฉันว่าเฮ้ยคนนี้มันมาหลอกว่ะสงสัยแบบไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ย คุณแล้วเมื่อวานก่อนทักมาอีก บอกว่าพี่หนูขอโทษทีที่หนูหายไป หนูว่าเดี๋ยวเลิกงานหนูจะโอนตังค์ให้พี่นะโทรศัพท์หนูหน้าจอแตกแล้วหนูเพิ่งไปซ่อมโทรศัพท์มา ฉันก็เข้าใจได้ว่าอ๋อโทรศัพท์แตกซ่อมหน้าจอมา ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็รอเขาแหละฉันก็รอเขาทีนี้สักครู่หนึ่งเขาพิมพ์มาใหม่ค่ะคุณเขาบอกว่าพี่คะพอดีมีพี่ที่เขาจะ สั่งของเพิ่มอ่ะ พี่สะดวกรับออเดอร์ไหม พอดีในกลุ่มที่ขายของด้วยกันนะเขาอยากสั่งสินค้า แล้วอ่ะพี่สะดวกเข้ากลุ่มไหม เดี๋ยวจะเอาพี่ไปเข้าอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วเดี๋ยวพี่ก็เก็บออเดอร์เองเลยนะ เพราะว่าสินค้ามีคนสนใจเยอะอยู่เหมือนกัน ฉันก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ฉันเคยที่เข้ากลุ่มพวกมิจฉาชีพแบบนี้แล้ว ฉันเคยโดนมา ฉันก็รู้สึกแบบ อ้าว ไม่เข้าท่าแล้วแบบเนี้ย ฉันเลยบอก ฉันก็จะตอบยังไงว่าถ้าเกิดมันเป็นคนจริงอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะ ฉันก็เสียโอกาสแต่ฉันก็เลยเอาวะ น้องคะพี่ไม่สะดวกเข้ากลุ่มค่ะ ถ้ายังไงอ่ะ น้องเก็บออเดอร์แล้วก็มาส่งออเดอร์ตรงนี้เลย ให้พี่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะส่งสินค้าให้ละกันว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง เพราะว่าโทรศัพท์ของพี่มันก็เต็มเหมือนกัน โทรศัพท์พี่มันอยู่กลุ่มเยอะจนตอนนี้คือข้อมูลเต็ม มันก็แบบมันไม่สามารถรับกลุ่มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ต่อไปแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้จนถึงเวลานี้ น้องก็ยังไม่โอนตังมาค่าของที่นางสั่ง และแถมนางก็ไม่อ่านแชทฉันด้วย ฉันก็คิดแล้วว่านางต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่ๆเลย เพราะว่าฉันไม่คิดว่าคนมันจะซื้อของง่ายขนาดนี้ ซึ่งเขาพูดเหมือนคนจริงๆแล้วแบบ แต่มันมองมันมีความรู้สึกค่ะคุณ มันมีความสัญญาณอย่างหนึ่ง ดิฉันก็ยังเฉยๆไปนะ ฉันก็จะคอยดูเขาก่อน แต่ปรากฏว่า ฉันไปดูคลิปใน Facebook เมื่อกี้คุณ แล้วมันมีคลิปหนึ่งของพี่ที่เขาบอกว่าเตือนภัยมารูปแบบใหม่ขอเตือนแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของ เขาเจอแบบฉันเดะฉันคิดในใจ เฮ้ย คนนี้น้องสาวคนนี้เขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มเลยคุณ แล้วก็จะมีแบบเขาจะสั่งสินค้าง่ายมาก จะซื้อเครื่องกรองน้ำจะซื้อเครื่องสำอางแบบหลักหมื่น โดยที่ไม่ถามผลิตภัณฑ์ว่ามันอะไรใด ๆ คือซื้อขายง่ายมากในห้องอะ่ะ แล้วมันมีกลุ่มลับแบบที่คนนั้นจะมาชวนเข้าไปด้วยอะ่ะ แล้วเขาก็ซื้อสินค้านางแบบเหมือนแบบซื้อกันบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมเผอิญน้องเขาก็บอกว่ามีคนแบบเสียแบบค่าอะไรอย่างเงี้ยในนั้นด้วย แล้วในนั้นนะมันจะมีแอดมินบอกว่าคุณต้องแบบเสียค่าโค้ดแม่ค้าอยู่ข้างในไม่รู้หลักพันหลักหมื่นอะไรก็ไม่รู้ เขาจะต้องให้เสีย แล้วน้องคนนี้เขาคงแบบเจอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ มันเป็นพวกมิจนางก็เลยทำคลิปมา ฉันซึ่งไม่ได้เข้าไปในกลุ่มแต่ฉันก็ว่าฉันว่าแล้วเป็นไงล่ะ ฉันว่าก็ออกมาเตือนภัยเพื่อนๆเลยว่าการจะซื้อขายอะไรใดๆอ่ะมันก็ต้องมีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ต้องคำนวณหรือดูดีๆอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้สักแต่จะเอายอดเนาะเราก็ไม่สักแต่จะขายแต่เราก็มีวิจารณญาณในการซื้อขายอยู่ มันมีอะไรมาแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปบล็อกพวกที่เข้ามาง่าย ๆ แบบเปิด Open Chat อะไรพวกนี้พวกแบบดึงเราไปเป็นเพื่อนได้โดยง่ายแบบตอบรับอัตโนมัติอะไรพวกนี้เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะพาไปทำนะคะ แต่คลิปนี้มาเตือนก่อนว่าเจอแบบนี้มิดแน่นอนค่ะ คุณมิดแน่นอนค่ะ มิดซีรี